AIA Plus Super Application แอปเดียวจบครบทุกบริการ การสับเปลี่ยนกองทุนเพื่อเข้าใช้บริการพอร์ตโฟลิโอที่แนะนำสำหรับลูกค้าที่มีกรมธรรม์ประกันชีวิตควบการลงทุนหรือ Unit Link สำหรับลูกค้าที่มีกรมธรรม์ Unit Link หากต้องการใช้บริการพอร์ตโฟลิโอที่แนะนำสามารถสมัครใช้บริการได้ง่ายๆ เพียงเลือกคำสั่งสับเปลี่ยนกองทุน เลือกลงทุนตามพอร์ตโฟลิโอที่ผู้จัดการกองทุนแนะนำ ระบบจะแสดงชื่อกองทุนที่ตรงกับระดับความเสี่ยงที่แนะนำ ให้ลูกค้าศึกษาข้อมูลกองทุนจากเอกสาร Fund Fact Sheet แล้วกดยืนยันเพื่อเลือกกองทุน กดยืนยันรายละเอียดเพื่อส่งคำสั่ง ใส่รหัส OTP ยืนยันตัวตนเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่ง AIA Plus แอปเดียวจบครบทุกบริการ ดาวน์โหลดเลย